สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่เชียงรายนะครับ ก็กำลังจะเดินทางจากที่พักนะครับ เรียกแกร็บวินไปนะครับ ไปกินหมูกระทะเชียงรายนะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าบรรยากาศของหมูกระทะเชียงรายเป็นยังไงบ้างครับ ไปปุ๊บขึ้นรถแกร็บแล้วนะครับ ที่เราไปนี่ก็คือในเมืองเหมือนกันใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็ถึงร้านคุณอุ๋ยหมูกระทะแล้วนะครับ นี่เจอสุดหล่อสุดหล่อถนนอะไรไม่รู้อะครับ ร้านอยู่ตรงไหนอะ เขาเรียกละอ่อนเหนือนะเท่าไหร่นะ179 บาทรวมทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
นี่นะครับ ของทอดก็มีอะไรนะหนังไก่ไส้กรอกนะครับ แล้วก็ วุ้นเส้นนะสปริงโรลครับ แล้วก็อะไรนะ เอ็นแก้ววุ้นเส้นไปเยอะอยู่นะมีไข่ ผลไม้มีสลัดด้วยแล้วก็ผลไม้เยอะแยะเลยอะ เจ๋งมาก แล้วก็น้ำแล้วก็มากินสิ่งของคาวนะครับโอ้โหเมนูเยอะมากแบบพวกของหมักของอะไรดูเด็คือแบบขออนุญาตไม่เปิดนะคือแบบมีปลาหมึกมีปลา มีหมูหมักมีแบบโหเยอะมากอ่ะอันนี้คือเมนูเยอะข
อันนี้นะครับ179 บาท โอ้โห ด้วยความที่เราเป็นคนสุขภาพดีนะ ก็ต้องเริ่มต้นด้วยของ ทอดของมันก่อนนะ ก็จะมีแบบ หนังไก่ทอด เฟรนช์ฟรายไส้กรอกทอดไส้กรอกแดงมันไม่รู้นะ แล้วก็มีสปริงโรลด้วย แล้วก็ตามด้วยสลัดนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปตามด้วยหมูกระทะเพราะกลัวเดี๋ยวจะไม่คุ้ม179 บาท เชียงรายอิจฉาคนเชียงรายอ่ะคือแบบเฮ้ย179 บาทเองเหรอคือทุกอย่างเขาบอกด้วยนะว่ารวมน้ำด้วยนะ น้ำก็มีทั้งแบบน้ำสมุนไพรน้ำอัดลมมีหมดเลยอ่ะคุ้มมาก ไปกินกันดีกว่า ระหว่างที่กินนะครับ ก็ได้มองละอ่อนเหนือด้วยนู่นแฟนฉันแฟนฉันแฟนฉันจ้า อยู่ดอยอะไรครับ ขอดูหน้านิดนึงได้ไหมทำไมหล่อขนาดนี้นี่เดี๋ยวนะ อุ้ยไม่หล่อขนาดนี้ ถึงแม้นะครับ จะมีเมนูเยอะขนาดไหน แต่ว่าเราเป็นคนที่แบบขาดความอบอุ่นนะครับ ก็ต้องเลือกแต่หมูสามชั้นมาทั้งนั้นเลย โอ้โห วันนี้ขอแบบหมูสามชั้นสัก1 กิโล เอาให้คุ้มไปเลยแบบว่า น้ำจิ้มเขาก็แบบเดี๋ยวต้องชิมกันว่าอร่อยหรือเปล่า เน้นๆจ้า หมูสามชั้นเน้นๆจ้า เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับว่าน้ำจิ้มร่วงหรือรอดนะ แต่ที่สำคัญคืออยากแนะนำทางร้านเลยนะ บอกว่าอยากให้แบบสไลด์หมูให้บางกว่านี้โอ้โหหนามากเลยอะหมูสามชั้นคือแบบ น่าจะสไลด์เป็นหมูสไลด์รับรอง อร่อยเหาะอันนี้ค่อนข้างหนานะครับ หนาแบบประมาณ พอตัวเลยอะหนาใช้ได้เลย ให้ดูความหนา หนามากเลยอะ ลองชิมน้ำจิ้มกันว่ารสชาติเป็นยังไง น้ำลายแตกอะ น้ำจิ้มใช้ได้ ผักสด ของตัวเลือกเยอะน้ำจิ้มใช้ได้ พนักงานหล่อ เอาไปเลย8 เต็ม 10หมูบางกว่านี้ แอบคิดนะว่าแบบโห สามชั้นน่ะ ทำไมเขาจะได้กำไรยังไงวะหมูหนาขนาดนี้แต่ที่สำคัญคือเวลาเรากินอ่ะมันจะ ทิ้งไว้แป๊บเดียวมันจะแบบด้วยความที่มันหนาใช่ไหมมันจะแข็งอะไรเงี้ย ถ้าบางกว่านี้นะโหสุดยอดเลยอ่ะ ก็รวมๆนะครับของหลากหลายมีรวมน้ำ รวมไอติมรวมของว่าง appetizer รวมโหทุกอย่างของกินหลากหลายเยอะมากหลากหลายมาก ถือว่าคุ้มอิจฉาคนเชียงรายนะครับ ก็ให้ไปเลย8 เต็ม 10นะครับสำหรับร้านคุณปุ๋ยหมูกระทะ กินต่อกันนะ